สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ เก้า สุภัสสรา จัดว่าแซ่บ ปล่อยภาพเด็ดใส่ชุดว่ายน้ำโชว์ผิวขาว ออกมาแจกความสดใสอยู่เรื่อยๆ สำหรับนางเอกสาว เก้า สุภัสสรา แถมชีวิตตอนนี้ก็ดีดี รุ่งทั้งงานและเรื่องความรัก กับหนุ่มเชา เชาวลิตก็หวานชื่น เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาเรื่อยๆ ด้วยออร่าความสวยของเก้าก็เลยเห็นได้ชัด และทริปล่าสุดที่เก้าแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลพัทยา และปล่อยภาพใส่ชุดว่ายน้ำลงโซเชียล ซึ่งแฟนๆก็กดไลค์ให้กันรัวๆเลยทีเดียว และแต่ละภาพที่เก้าโพสต์ ถึงแม้จะเป็นแค่ชุดว่ายน้ำวันพีซ แต่ก็เห็นถึงผิวขาวๆของเก้า โชว์ไม่ต้องเยอะ แต่จัดว่าแซ่บได้อยู่ งานนี้มีแต่คำชมจากเพื่อนๆและแฟนๆ แต่ถ้าจะให้ดีขอดูรูปแบบเต็มๆ ตัวน่าจะปังไปอีกนะจ๊ะเก้า เชื่อว่าชาวเน็ตรอกดไลค์ให้แน่นอน ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้เก้า สุภัสสรา มีความสวยใสน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ